ในพระไตรปิฎกมีพระสูตรที่กล่าวถึงความชราโดยตรง คือ ชราสูตร ซึ่งพระพุทธองค์ทรงปรารภถึงพระวรกายของพระองค์เองที่ชราภาพลง เพื่อสอนให้เห็นความจริงว่า รูปที่น่าพอใจทั้งหลาย ย่อมถูกชราครอบงำย่ำยี หลักการดูแลตัวเองยามแก่เฒ่าในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ประทานหลักธรรมที่สามารถนำมาปรับใช้ในการดูแลตนเองสำหรับผู้สูงวัยไว้ ดังนี้ หนึ่ง การดูแลจิตใจให้เป็นสุข หัวใจสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนจากการยึดติดในร่างกายที่กำลังเสื่อมถอย มาเป็นการดูแลและพัฒนาจิตใจให้แข็งแกร่งและสงบสุข ยอมรับความจริง ทำความเข้าใจว่า ความแก่ ความเจ็บ และความตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต การยอมรับได้จะช่วยลดความทุกข์ใจลง เจริญสติ ฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่กังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และไม่เศร้าโศกกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว การมีสติช่วยให้จิตใจสงบและเบิกบาน ปล่อยวาง ลดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ทั้งทรัพย์สมบัติ บุคคล หรือแม้กระทั่งร่างกายของตนเอง เพื่อเตรียมจิตใจให้พร้อมเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง สอง หลักปฏิบัติเพื่อสุขภาพกายและอายุยืนยาว นอกจากการดูแลจิตใจ พระองค์ยังทรงชี้แนะแนวทางการดูแลร่างกายที่นำไปสู่อายุที่ยืนยาวและมีสุขภาพดี ซึ่งปรากฏในหลัก อายุตสัตธรรม ห้า หรือธรรมที่ทำให้มีอายุยืนยาว ได้แก่ สัปปายการี รู้จักทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์และสบายต่อร่างกาย เช่น อยู่ในที่อากาศดี ออกกำลังกายพอเหมาะ สัปปาเยมัตตัญญู รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายนั้น ไม่ทำมากหรือน้อยเกินไป ปริณตโภชี บริโภคอาหารที่ย่อยง่าย และมีประโยชน์ต่อร่างกาย กาลจารี ใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับเวลา เช่น นอนและตื่นให้เป็นเวลา พรหมจารี ประพฤติดีงาม รักษาศีล ซึ่งส่งผลให้จิตใจสงบ และร่างกายแข็งแรง